สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเปลี่ยนบอดี้เจ้าตัว Sony W595 กันนะครับ โดยผมจะใช้ตัว W595 สีขาวเป็นตัวสาธิตนะครับ เริ่มต้น ให้ดูจากด้านหลังนะครับของตัวเจ้า Sony ตัวนี้นะครับ ก็ จะมีน็อต2จุดตรงนี้ครับที่ต้องแกะก่อน 1 2 เครื่องมือที่ผมใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็จะงัด ไอ้เหล็กสีแดงตรงข้างหลังที่ปิดตัวยึดน็อตไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเอาน็อต2ตัวออกนะครับ ต่อไปก็จะงัดบอดี้ตรงด้านหน้านี้ออกนะครับ วิธีการแกะนะครับ ให้ดูตรงช่องนี้ครับ ให้เริ่มจากช่องตรงนี้ครับเพื่อที่จะง้างหน้ากากออกนะครับ เครื่องมือในการใช้นะครับ จะใช้ตัวที่แถมมาให้กับที่ซื้อใน Shopee ก็ได้ครับ2ตัวนี้ หรือว่าใช้นิ้วค่อยๆไล่ไปก็ได้ครับ แต่ผมถนัดใช้นิ้วมากกว่านะครับ ค่อยๆไล่ไปทีละจุดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของที่ต้องระวังนะครับของตัว W595 นะครับ เนื่องจากเครื่องมีอายุการใช้งานมานานนะครับ ตัวนี้ ตรงที่เป็นแป้นพิมพ์เนี่ยครับหรือแป้นปุ่มกดนะครับ คือมันจะหลุดง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเกิด จะแกะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ผมจะใช้คัตเตอร์ นำในการแกะนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้แป้นปุ่มกดมันหลุดออกมานะครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการถอดบอดี้ส่วนนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนบอดี้ใหม่นะครับ โดยการที่จะต้องเอาน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ ในตรงส่วนนี้นะครับ เราก็ต้องถอดด้วยนะครับ และด้านบนก็มีน็อตอีก2ตัวนะครับที่ต้องเอาออกเหมือนกัน ในการแกะนะครับก็คอยระวัง เจ้าตัวนี้นิดนึงนะครับเพราะหักง่ายมากเลยเพราะอายุการใช้งานมันนานแล้วนะครับ ในการแกะนะครับก็จะค่อยๆไล่จาก ตรงนี้นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เบามือนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวก็จะทำให้ไม่สนิทนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ได้นะครับ สำหรับด้านบนนะครับ ให้ดันตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะครับง้างออกแล้วก็ดันขึ้นนะครับ เนี่ยหลุดแล้ว แค่นี้ W595 เราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนบอดี้แล้วนะครับ ขอจบคลิป การถอดประกอบ เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ